เยี่ยมมาก โอเคครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาช่วงคอกันบ้างนะครับผม อ่ะ ก็เริ่มจากเอามือไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับ หน้าตัก ทีนี้เราก็ค่อยๆหมุนนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาก่อน หมุนไปนะครับ หายใจเข้าออกลึกๆ หมุน สอง ห้าครั้งครับ สาม สี่ ห้า โอเคครับ อ่ะ ทีนี้หมุนตามเข็มบ้างนะครับ หนึ่ง ด้านตรงข้ามครับ ช้าๆ สอง อย่าหมุนแรงจนเกินไปนะครับ เอาที่เรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อคอได้ถูกยืดได้ถูกขยับแค่นั้นพอนะครับ สี่ ทีเดียวครับ ห้า โอเคครับ อ่า ทีนี้นะครับ มือซ้ายมือขวาประสานมาที่ท้ายทอยลักษณะนี้นะครับ อ่า ที่เราจะออกแรงนะครับ กดศีรษะเราลง คางเราชิดหน้าอกได้เลยนะครับ ทีนี้กดแรงช้าๆนะครับ อย่าออกแรงมากเกินไปนะครับ แค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราพอ ทีนี้กดลง และค้างไว้นะครับ บีบข้อศอกชิดใบหูเลยนะครับ อ่า ทีนี้ค้างไว้สักสิบวินาที สัก สองถึงสาม ลมหายใจ นะครับ ก้มศีรษะไว้ ก้มศีรษะไว้นะครับ อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้า หายใจออก โอเคครับ อ่ะ ทีนี้ค่อยๆขึ้นนะครับ ขึ้นมา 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 โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ เอามือนะครับ ไว้ที่ใต้คางตรงนี้นะครับ นิ้วโป้งสองข้างเราประสานกันไว้ ทีนี้เรากดนะครับ ดันขึ้นไป เงยหน้าขึ้น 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 ค้างไว้นะครับ สักสิบวินาที สองถึงสามลมหายใจ หายใจเข้าออกลึกๆนะครับ เงยหน้าขึ้นไปเลยครับ แอนอกขึ้นนิดนึง หลังตรง ท่านี้จะช่วยยืดบริเวณช่วงคอนะครับ ใครที่มีอาการปวดเมื่อยช่วงคอเนี่ย สามารถที่เอาท่านี้ไปใช้ได้เลยนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ค่อยๆลงช้าๆครับ ช้าๆครับ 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 อ่า เมื่อกี้เราหมุนรอบคอไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมีช่วงด้านข้างตรงนี้บ้างนะครับ ซึ่งมันจะเชื่อมมาตั้งแต่ด้านหลังเลย ฉะนั้นเนี่ยเราต้องกดลงไปด้านเฉียงๆลักษณะนี้นะครับ อ่ะ เริ่มจากเอามือซ้ายนะครับ ขึ้นมาจับศีรษะ มือขวาแล้วนะครับ ไขว้ไปด้านหลัง โอเค ทีนี้เราจะค่อยกดศีรษะเราลงเป็นลักษณะ สี่สิบห้าองศาลักษณะนี้นะครับ กดลงไป เช่นกันนะครับ เช่นเดิมคือเราจะไม่กดแรงมากนะครับ เอาแค่นิดเดียวพอ สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงของเราทั้งหมด กดนิดเดียวนะครับ แล้วค้างไว้ ก้มศีรษะนะครับ สักสิบวินาทีผ่านไปเราค่อยๆขึ้นมาช้าๆนะครับ ปล่อยแขนลง ปล่อยแขนลง ค่อยๆคลายออก กลับสู่ท่าเดิม ทีนี้เป็นข้างบ้างนะครับ ก็เป็นมือขวายกขึ้น จับไว้ที่ศีรษะเรานะครับ แล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนข้างนะครับ มือข้างนี้เราก็ค่อยๆมาฝั่งนี้นะครับ ค้างไว้เหมือนเดิม กดศีรษะลงเล็กน้อย สักสิบวินาที ค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก นะครับ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณช่วงนี้นะครับ ใครที่มีอาการตึงปวดเนี่ย สามารถทำท่านี้ได้นะครับ กดลงนิดเดียวพอ โอเคครับ ขึ้นมา โอเค อ่ะ ทีนี้ค่อยๆขึ้นครับ โอเคครับ